ช่างทำรองเท้าคนนี้มีความสามารถพิเศษ ใส่รองเท้าที่ลูกค้าทิ้งไว้ เขาสามารถแปลงร่างเป็นเจ้าของรองเท้าได้ แต่หากเผลอสวมรองเท้าของคนตาย เขาตายแล้วเขาตายแล้ว เดวิดเป็นช่างทำรองเท้ามา 20 ปีแล้ว ลุงที่โสดมา 30 ปีแล้วไม่เคยมีแฟนเลย ความสามารถพิเศษที่กล่าวมาข้างต้น จู่ๆเขาก็ได้รับมันเมื่อวันก่อน ขณะนั้นมีชายผิวดำคนหนึ่งมาขอให้เขาซ่อมรองเท้า เดวิดกำลังซ่อมรองเท้า เขาแอบเหลือบมองนาฬิกาที่แวววาวบนมือของชายผิวดำ ดวงตาเต็มไปด้วยความอิจฉา ชายผิวดำอวดอย่างภาคภูมิใจ ชายผิวดำกล่าวว่าแม้เขาจะขายร้านซ่อมรองเท้าแห่งนี้ แต่เขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อนาฬิกาเรือนนี้ แต่บ้านผมยังมีแบบนี้อยู่ครับก่อนออกเดินทางชายผิวดำหยิบรองเท้าหนังอีกคู่หนึ่งมอบให้เดวิดซ่อม เขาบอกว่าเขาจะมารับรองเท้าคืนนี้ ถ้าไม่ซ่อมรองเท้าคืนนี้อย่าปิดประตูนะ เดวิดมีบุคลิกที่ซื่อสัตย์ ดังนั้นเขาจึงต้องกัดฟันและทำงานล่วงเวลา โดยไม่คาดคิดจักรเย็บผ้าไม่สามารถทนต่อการยับยั้งนี้ได้ ทำให้เกิดเสียงดังลั่นเกิดประกายไฟแล้วฟาดลง เดวิดต้องดึงจักรเย็บผ้าออกมา พ่อของเขาทิ้งไว้ให้เขา จักรเย็บผ้าโบราณเครื่องนี้มีอายุมากกว่าเดวิด เดวิดใช้มันอย่างระมัดระวังเพื่อเย็บรองเท้าหนัง ใช้เวลาช่วงบ่ายอันวุ่นวาย ในที่สุดเขาก็ซ่อมรองเท้าหนังของลูกค้าให้ดูเหมือนใหม่ รอใครสักคนมารับรองเท้าของฉัน เดวิดค้นพบว่าขนาดรองเท้าหนังพอดีกับเขาพอดี ฉันคิดว่ามันไม่เสียหายเลยที่จะลองนำเข้ามาสักหน่อย เป็นผลให้ฉันเพิ่งใส่รองเท้าของฉัน ใบหน้าของเดวิดมืดลงทันที คนในกระจกกลายเป็นชายผิวดำ เขากลัวมากจึงรีบถอดรองเท้า ร่างกายก็กลับสู่สภาพเดิมทันที เดวิดยังไม่หายดี เขาปิดหน้าต่างร้านอย่างรวดเร็วและล็อกประตูหลัก ตั้งใจจะลองอีกครั้ง หลังจากที่สวมรองเท้าทั้งสองข้างแล้วเขาก็กลายเป็นชายผิวดำ สุขภาพแข็งแรงผิวดำเงาร่างกายมีกล้ามเนื้อ แม้แต่ฟันสีทองของชายผิวดำก็ยังถูกคัดลอกเข้าไปในปากของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ เดวิดเดาสาเหตุของปัญหาได้อย่างรวดเร็ว มันคือจักรเย็บผ้ามรดกสืบทอดของครอบครัวนั่นเอง รองเท้าทั้งหมดที่ซ่อมด้วยจักรเย็บผ้านี้จะมีผลมหัศจรรย์ เมื่อเดวิดสวมเขาก็สามารถเป็นเจ้าของรองเท้าได้ ดูเหมือนเขาจะตีทอง เริ่มทดลองใช้จักรเย็บผ้ามรดกสืบทอดเพื่อซ่อมแซมรองเท้าเพิ่มขึ้น หลังจากถูกนำเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การคาดเดานี้ก็ได้รับการพิสูจน์เช่นกัน รองเท้าคู่หนึ่งหน้าเดียว เขาเล่นอย่างมีความสุขมาก ตั้งแต่นั้นมาเดวิดก็พิจารณางานซ่อมรองเท้าที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกตินี้ เป็นเกมที่เร้าใจ รองเท้าทุกคู่ที่ลูกค้านำมาสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่หนังธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นคอนโซลเกมแปลงร่างลึกลับ สามารถให้เขาได้สัมผัสชีวิตที่แตกต่าง เดวิดสวมรองเท้าแบบจีน ไปที่จัตุรัสแล้วขอให้หญิงชราสอนไทเก๊กให้คุณ สวมรองเท้าส้นสูง กลายเป็นผู้หญิง วันนี้เขามีความคิดที่กล้าหาญ ใส่รองเท้าสีดำไปร้านอาหารสุดหรู กินเสร็จฉันก็แอบไปห้องน้ำเปลี่ยนรองเท้า แล้ววิ่งหนีไปอย่างโจ่งแจ้ง ไม่มีใครจำเขาได้ แต่เดวิดยังไม่พบว่ามันน่าสนใจพอ เขาตัดสินใจเล่นใหญ่ ดวงตาของเดวิดถูกดึงดูดโดยนักธุรกิจที่ขับรถปอร์เช่อย่างรวดเร็ว เขาจึงเปลี่ยนรูปลักษณ์และขโมยรองเท้าของเศรษฐีโดยตรง หลังจากที่กลายเป็นเศรษฐีแล้ว หลอกกุญแจรถจากพนักงานโรงแรมได้สำเร็จ สัมผัสประสบการณ์การขับขี่รถยนต์หรูหรา วันนั้นเด็กสาวคนหนึ่งนำรองเท้ามาให้เขาซ่อม ผู้หญิงที่มีรูปร่างเพรียวบางและใบหน้าสวยทำให้เดวิดตัวสั่น แต่รองเท้าเหล่านั้นเป็นของแฟนของเธอ เดวิดตระหนักได้ ตัวฉันเองเป็นโสดมา 30 ปีแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลง หลังจากที่สวมรองเท้าคู่นั้น เดวิดเปลี่ยนจากการเป็นลุงที่ไม่เปิดเผยตัวตนและขี้เหนียว หนุ่มหล่อหนุ่มมีสไตล์ เดินบนถนนด้วยความมั่นใจอย่างยิ่ง เมื่อคุณไปที่บาร์คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มบทสนทนา เพียงแค่นั่งเงียบๆข้างบาร์ เพียงเพราะใบหน้าเดียว ได้รับความสนใจจากสาวสวยและรวยมากมาย ในคืนนั้น เดวิดใช้ใบหน้านี้ไปบ้านแฟนหนุ่มหล่อ พบว่าแฟนสาวของเขากำลังอาบน้ำอยู่ นอกจากนี้ห้องน้ำของเธอยังเป็นห้องน้ำแบบเปิดอีกด้วย เดวิดเห็นร่างสีขาวของเธอไปหมด แฟนสาวของเขาถึงกับขอให้เขาอาบน้ำกับเธอด้วย หลังจากฟังเดวิดแล้วเขาก็ชอบมันมาก แต่ทันทีที่เขาถอดกางเกงออกครึ่งทางเขาก็จำได้ รองเท้าเหล่านี้ไม่สามารถถอดออกได้ แฟนสาวของเขาถามเดวิดว่าทำไมเขาถึงหยุด เดวิดรีบบอกว่าวันนี้ไม่สะดวกนิดหน่อย แต่มันไม่ใช่เพราะฉันทำไม่ได้อย่างแน่นอน แล้วรีบหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ประสบการณ์นี้ทำให้เดวิดคิดอย่างลึกซึ้ง ฉันไม่สามารถหลงใหลในเรื่องวัตถุและลืมอุดมคติได้ ตัวตนเหล่านั้นมีเสน่ห์แม้ว่า แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่ของเขา ที่สำคัญกว่า ที่บ้านเขามีแม่แก่ซึ่งเหลือเวลาไม่มาก ต้องการการดูแลและเอาใจใส่จากคุณ เดวิดต้องการใช้เวลาที่เหลือของแม่ พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเติมเต็มความปรารถนาของเธอ แม่บอกว่าตอนนี้ความปรารถนาสูงสุดของเธอ คือการได้อยู่กับสามีที่จากบ้านมา 20 กว่าปี รับประทานอาหารเย็นแบบสบายๆ ไม่มีทางอื่นแล้ว เดวิดทำได้เพียงรองเท้าที่พ่อของเขาทิ้งไว้เท่านั้น ใช้จักรเย็บผ้าของครอบครัวเพื่อซ่อมแซม ในที่สุดเขาก็ใช้ความสามารถเวทมนต์นี้เพื่อจุดประสงค์อันสมควร สวมรองเท้าของพ่อ เดวิดมองภาพที่คุ้นเคยแต่แปลกๆในกระจก ในใจของฉันฉันรู้สึกเหมือนร้อยสิ่งกำลังระส่ำระสาย จากนั้นเขาก็เตรียมอาหารเย็นใต้แสงเทียนอย่างระมัดระวัง และบอกแม่ว่าฉันจะเซอร์ไพรส์เธอเป็นพิเศษ บอกให้เธอแต่งหน้าให้สวย แม้ว่าแม่ของฉันจะสงสัยมากก็ตาม แต่ยังคงมีอารมณ์ตั้งตารอที่จะได้สวมใส่เสื้อผ้าที่สวยที่สุด เมื่อดาวิดมาปรากฏต่อหน้ามารดาในรูปของบิดา แม่ประหลาดใจมาก ฉันคิดถึงคุณมาก ตอนนี้เขากลับมาแล้ว กว่า 20 ปีแห่งการรอคอยและรอคอย ในเวลานี้กลับกลายเป็นความสุขไม่รู้จบ ที่เธอรักอย่างสุดซึ้ง กลับคืนสู่เธอจริงๆ ทั้งสองทานอาหารเย็นด้วยกันใต้แสงเทียน รอยยิ้มของแม่เธอสดใสเหมือนตอนที่เธอยังเด็ก หลังอาหารพวกเขาก็จับมือกันเต้นรำระบำสมัยเยาว์วัย ทุกสเต็ปการเต้นเต็มไปด้วยความรักและความทรงจำ ในที่สุดแม่ก็ทำตามความปรารถนาของเธอ วันรุ่งขึ้นเธอก็จากไปอย่างสงบขณะหลับไหล หลังจากงานศพธรรมดาธรรมดา เดวิดกลับมาที่ร้านซ่อมรองเท้าของเขาอีกครั้ง คราวนี้เจ้าดำมารับรองเท้า เขาเริ่มหมดความอดทนและถามดาวิดว่าช่วงนี้เขาอยู่ที่ไหน ปรากฏว่าวันนั้นชายชุดดำเกิดเหตุฉุกเฉินจึงไม่สามารถมาได้ เป็นผลให้เดวิดปิดอีกครั้งเป็นเวลาหลายวัน เดวิดบอกว่าเขากำลังดูแลงานศพของแม่ของเขา อย่างไรก็ตามชายผิวดำไม่เพียงแสดงความเห็นอกเห็นใจเท่านั้น แต่ยังพูดคำไม่สุภาพด้วย กล่าวคำดูหมิ่นผู้ตายมากมาย สิ่งนี้ทำให้ดาวิดผู้อ่อนโยนทนไม่ไหวอีกต่อไป โดยอ้างว่าคนดำไม่มีใบเสร็จรับเงิน ปฏิเสธที่จะคืนรองเท้าหนังให้อีกฝ่าย ชายชุดดำก็ข่มขู่เช่นกัน บอกว่าจะกลับมาพรุ่งนี้ ถ้าเขาไม่ส่งรองเท้าก็ให้เขากลับไปหาแม่อีกครั้ง หลังจากที่ชายชุดดำจากไป อารมณ์ของเดวิดซับซ้อนมาก จำชายผิวดำที่เคยอวดว่าบ้านของเขามีนาฬิการาคาแพงมากมาย แต่ตอนนี้เขาต้องการเงินอย่างมหาศาลเพื่อซื้อพื้นที่ฝังศพให้แม่ของเขา เขาจึงตัดสินใจไปหาชายผิวดำเพื่อขอยืมทันที ด้วยการเปลี่ยนเป็นคนละคน เดวิดเริ่มติดตามชายผิวดำอย่างเงียบๆ ไม่ติดตามก็ไม่รู้ เดวิดรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าจริงๆ แล้วชายผิวดำนั้นเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลในท้องถิ่น สะสมโชคลาภมหาศาลจากการกู้ยืมเงินและกลอุบายที่ผิดกฎหมายทุกประเภท ตระหนักได้ว่าเงินของคนผิวสีนั้นไม่บริสุทธิ์ ภาระทางศีลธรรมในหัวใจของเดวิดก็หายไปทันที เขาตัดสินใจรักษาพิษด้วยยาพิษ เดวิดสวมรองเท้าหนังผู้ชายสีดำใช้ประโยชน์จากรูปร่างหน้าตาของชายผิวดำเพื่อเข้าไปในวิลล่าของเขาอย่างโจ่งแจ้งเริ่มรื้อค้นคฤหาสน์ของคนผิวดำยังหยิบอาวุธหลากหลายชนิดออกมาจากกล่องด้วยไม่รู้ว่าไฟฟ้าลัดวงจรในสมองหรือเปล่าเขาถือกระบองไฟฟ้าและทำให้ตัวเองตกใจหมดสติไปทันทีตื่นขึ้นมาเขารีบสวมรองเท้าหนังแล้วเตรียมออกเดินทางแต่เพิ่งเปิดประตูไอ้ดำแท้เพิ่งกลับมาบ้านเห็นรองเท้าของเขาอยู่บนเท้าของนักต้มตุ๋นชายผิวดำต่อยคู่ต่อสู้ของเขาสองครั้งที่หน้าเดวิดกำลังจะถูกรัดคอจนตายโชคดีที่กระบองไฟฟ้ายังคงอยู่กับเขา เดวิดรอดพ้นจากความตายได้อย่างหวุดหวิดและมัดชายผิวดำไว้ทันทีหลังจากที่ชายชุดดำตื่นขึ้นมาฉันเห็นชายอ้วนตัวเตี้ยอยู่ตรงหน้าและถามว่าเขาซ่อนเงินไว้ที่ไหนแต่พวกอันธพาลจะกลัวเด็กได้อย่างไรเดวิดจึงออกไปทางประตูหลังกลายเป็นผู้หญิง เขายังบอกด้วยว่าเขาไม่ได้ลิ้มรสผู้ชายคนหนึ่งมานานแล้วชายชุดดำก็กลัวกลัวอีกฝ่ายจะมีเจตนาไม่ดีรีบบอกความจริงว่านาฬิกาซ่อนอยู่ที่ไหนหลังจากที่เดวิดทำสำเร็จตั้งใจจะใช้กระบองไฟฟ้าทำให้ชายผิวดำหมดสติก่อนออกเดินทางใครจะคิดว่ารุ่นน้องของคนดำมักจะมาเยี่ยมเขาเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแกล้งทำเป็นคนผิวดำต่อไปภายใต้การแนะนำของรุ่นน้องเดวิดพบกับเฮเลนผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ที่สุดในท้องถิ่นเฮเลนวางแผนที่จะซื้อถนนย่านการค้าเก่าๆกลับคืนมาจึงต้องการยืมอำนาจพวกอันธพาลขับไล่ครัวเรือนหัวแข็งเดวิดแค่อยากจะจากไปอย่างรวดเร็วดังนั้นฉันก็ตอบตกลงโดยไม่ลังเลยังได้รับเงินจำนวนมากจากเฮเลนอีกด้วยยังไงซะงานก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ผู้โชคร้ายคือชายชุดดำไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ไม่เลวแต่เมื่อกลับถึงบ้านก็มีชายผิวดำหน้าตาเป็นผู้หญิงพบว่าคู่ต่อสู้หนีเชือกไปแล้วเขาถูกตรึงลงกับพื้นและถูกทุบตีอย่างรุนแรงด้วยความตื่นตระหนกเดวิดจึงเตะรองเท้าออกชายที่สวมเสื้อผ้าสตรีกลายเป็นลุงวัยกลางคนเมื่อเขารู้ว่าอีกฝ่ายเป็นเจ้าของร้านซ่อมรองเท้าชายผิวดำก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นผลลัพธ์คือในระหว่างการต่อสู้รองเท้าส้นสูงของเดวิดเผลอเจาะคอของคู่ต่อสู้ เพียงชั่วครู่ต่อมาบุคคลนั้นก็หยุดหายใจดาวิดจึงทรงหวาดกลัวตลอดทั้งคืนสุดท้ายก็ยังเลือกที่จะไปโรงพักและสารภาพแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเมื่อผู้คนมาถึงที่เกิดเหตุจากนั้นร่างบนพื้นก็หายไปพรมที่เปื้อนเลือดก็สะอาดเช่นกัน ตำรวจคิดว่าเดวิดล้อเล่น แต่เมื่อเขากลับมาที่ร้านรองเท้าส้นสูงและแผงผินกฎหมายของคนผิวดำถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบบนเคาน์เตอร์เขาไม่มีเวลาคิดว่าใครเป็นคนทำเมื่อหันกลับมาเขาก็กลายเป็นผู้ชายที่สวมเสื้อผ้าผู้หญิงคืนเงินที่ผิดกฎหมายของเฮเลน เฮเลนไม่บรรลุเป้าหมายเธอจึงโกรธมากสั่งโดยตรงให้ลูกน้องของเขาทำให้เดวิดหมดสติเมื่อเดวิดฟื้นคืนสติเขาพบว่าเขาถูกยัดเข้าไปในรถอันธพาลสองคนนั่งอยู่แถวหน้ากำลังคุยกันจะประหารดาวิดและบรรดาผู้ที่ประท้วงหลังจากได้ยินเดลแล้วเขาก็รับไม่ได้เขาเปลี่ยนเป็นรองเท้าของคนตายอย่างชาญฉลาดอันธพาลทั้งสองหันกลับมาและกลัวตายผู้คนรอบข้างที่อยากรู้อยากเห็นคิดว่ามันเป็นซอมบี้ที่ฟื้นคืนชีพแล้วเดวิดหลบหนีและตัดสินใจทำลายแผนการของเฮเลนเขาปรึกษาเรื่องนี้กับชาวบ้านคนหนึ่งที่ประท้วงก็จะปลอมตัวเป็นคนคนนั้นเพื่อไปพบกับเฮเลนสัญญาว่าจะย้ายออกทันทีเฮเลนมีความยินดีจงใจส่งรุ่นน้องสองคนไปติดตามการจากไปของเขาผลลัพธ์คือในวันถัดไปเมื่อเฮเลนมาถึงบ้านชายชราพบว่าอีกฝ่ายยังคงนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อรู้ว่าเธอถูกหลอกเธอก็โกรธมากขู่ว่าจะฆ่าทั้งครอบครัวของชายชราในเวลานี้มีนักข่าวและช่างภาพรีบเข้ามาคำพูดที่เฮเลนเพิ่งพูดนั้นถ่ายทอดสดแผนการของเธอก็ล้มเหลวเช่นกันภายหลัง เดวิดปลอมตัวเป็นชายผิวดำที่ตายแล้วอีกครั้ง ใช้เงินสกปรกนี้ทำความดีมากมาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ ชายชุดดำมีศัตรูมากเกินไป ไม่นานหลังจากนั้นเขาถูกลักพาตัวโดยอันธพาลจากกองกำลังอื่น เมื่อเขาคิดว่าจะต้องตายอย่างแน่นอน แล้วจู่ๆก็มีรถยนต์มาชนพวกเขา เดวิดตื่นขึ้นมา พบว่าเจ้าของร้านตัดผมข้างบ้านได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เขาถามจอห์นว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น จอห์นกล่าวว่า ลูกของฉันเพราะฉันเป็นพ่อของคุณ เดวิดกำลังจะสาปแช่ง จอห์นถอดรองเท้าและเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา ปรากฏว่าพ่อของเดวิดไม่ได้ออกจากบ้านเลย เพราะกลัวการตอบโต้ของศัตรู เขาจึงปลอมตัวเป็นมิสเตอร์จอห์นข้างบ้าน ปกป้องดาวิดและมารดาของเขามานานกว่า 20 ปี ก่อนหน้านั้นร่างของชายผิวดำก็ถูกเขาจัดการเช่นกัน จากนั้นเขาก็พาลูกชายไปที่ห้องลับ สถานที่แห่งนี้เก็บรองเท้าของคนดังมากมาย พลิกโฉมความสามารถในการเปลี่ยนอัตลักษณ์ด้วยรองเท้า คือพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดผ่านครอบครัวของพวกเขา แต่ฉันก็หวังว่าเดวิดจะเข้าใจศีลธรรมอันลึกซึ้งได้ ขณะเดียวกันแม้ว่า แต่ไม่ใช่ว่ารองเท้าทุกคู่จะพอดีกับเท้าของทุกคน สิ่งที่เหมาะกับคุณคือสิ่งที่ดีที่สุด อารมณ์ที่ปั่นป่วนของเบิร์ดยังไม่สงบลง พ่อของเขาบอกข่าวที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นอีก จริง ๆ แล้วเดวิดเป็นเด็กรวย รถหรูบ้านหรูและคนขับส่วนตัวไม่ขาดอะไรเลย เดวิดตกตะลึง ความมั่งคั่งขั้นสูงสุดนี้ตกลงบนใบหน้าของเขาทันที มันทำให้ผู้คนมีความสุขจริง ๆ และในขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร A Shoemaker's Life เปิดตัวในปี 2014 นำแสดงโดยอดัมแซนเลอร์นักแสดงตลกอัจฉริยะ หนังเรื่องนี้มีอารมณ์ขันแต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้ง ถ่ายทอดข้อความอันลึกซึ้ง ชีวิตของทุกคนมีเอกลักษณ์ มีเพียงเราเท่านั้นที่สามารถกำหนดความสุขและความสำเร็จของเราเองได้ ใช้วิธีของคุณเอง ใช้เส้นทางที่แยกจากกันเพื่อตัวคุณเองเท่านั้น แม้ว่าจะสวมรองเท้าของคนอื่นชั่วคราวก็ตาม เพียงเพื่อทำความเข้าใจฝีเท้าของคุณเองให้ดีขึ้น ที่จะมั่นคงมากขึ้นในการเดินทางชีวิตของคุณเอง ท้ายที่สุดแล้วรองเท้าที่เหมาะกับเท้าที่สุด เป็นรองเท้าที่จะพาเราฝ่าลมและฝนไปตลอดกาล รองเท้าเป็นพยานถึงความเป็นผู้ใหญ่ โอเคหนังวันนี้จะหยุดแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ